ต้นอ่อนทานตะวันผัดน้ำมันหอย เมนูอาหารเพื่อสุขภาพ ไปชมกันเลยครับ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวคุณย้งวันนี้เราขอเสนอเมนู ต้นอ่อนทานตะวันผัดน้ำมันหอย เมนูอาหารคลีนเพื่อสุขภาพ และจะผัดอย่างไรให้หอมๆน่ารับประทาน ตามไปดูเลยจ้า สำหรับส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะฮะ ก็จะมี ต้นอ่อนทานตะวัน พริกสด กระเทียม น้ำมันหอย ซอสปรุงรส น้ำตาลจ้า เดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกทีนะจ๊ะ เพื่อนๆก็ ไปชมได้เลยจ้า และก็มาที่กระทะร้อยปี มรดกต้นตระกูล ทำอะไรก็อร่อย ใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วเจียวกระเทียมเลยจ้า นี่นะ จากนั้นเราจะนำ ต้นอ่อนทานตะวันลงไปผัดเลยจ้า ผัดด้วยความรวดเร็วนะจ๊ะ เราจะใช้ไฟแรงเลยจ้า ในการผัดจ้า นี่นะฮะ ผัดสัก 3-4 รอบนี่นะฮะ พอผักยุบตัวเราก็เริ่มใส่เครื่องปรุงลงไปได้เลยจ้า เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า นี่นะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าคลุกเคล้าเลยจ้า ก็เป็นเมนูง่ายๆนะฮะ เพื่อนๆก็ลองไปทำรับประทานดูได้จ้า ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะจ๊ะนะจ๊ะ การผัดต้นอ่อนทานตะวันน้ำมันหอยเนี่ย เราจะต้องใช้ไฟแรงนะจ๊ะ นะฮะในการผัดจ้า แล้วก็ผัดด้วยความรวดเร็วนะจ๊ะ เพราะว่าต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยมันสุกง่ายนะจ๊ะ ผัด 3-4 รอบมันก็สุกแล้วจ้า ก็ต้องรีบผัดนะจ๊ะนะจ๊ะ ใส่เครื่องปรุงก็ต้องรีบนะจ๊ะนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเราผัดนานเนี่ย ต้นอ่อนทานตะวันก็อาจจะเละได้นะจ๊ะ ไม่น่ารับประทานจ้า นี่นะ สุดท้ายเราจะนำพริกสดหั่นใส่ลงไปเลยจ้า นี่นะ ใส่ลงไปนี้ก็เพื่อสร้างสีสันให้สวยงามนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะนะจ๊ะ และเนื่องจากในต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยจะอุดมไปด้วยวิตามิน B และวิตามิน E นะฮะ ก็คนที่รับประทานบ่อยๆก็จะช่วยลดความดันโลหิต และเพิ่มความยืดหยุ่นของเส้นเลือด ก็ช่วยป้องกันการเสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ และเมนูต้นอ่อนทานตะวันผัดน้ำมันหอย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปทำอาหารง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งอ้อและอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ไปละกิ๊บกิ๊บหอมกรุ่น